คลิปนี้ผมมา ให้ดูในเรื่องของตำแหน่งเรือนเร่งนะครับสำหรับรถที่ไฟไม่ออกหัวเทียนในรถ automatic นะครับ S3 นะครับเราจะดูที่ตำแหน่งเรือนเร่งก่อนเลยนะครับ0 ดีกรีนะครับในตำแหน่งที่เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไม่ทำการบิดคันเร่งนะครับแต่ถ้าเราทำการบิดคันเร่งเมื่อไหร่ นะครับ ต้องมีตัวเลขขึ้นนะครับอาจจะเป็น 74 75 76 78 นะครับแต่ถ้าเรายกคันเร่งแล้วนะครับตัวนี้ยังมี องศาขึ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น 10 องศา 20 องศา 30 องศานะครับแต่ถ้าตัวเลขมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับไฟหัวเทียนไม่ออกนะครับผมฝากดูไว้ด้วยสำหรับรถ automatic นะฮะสำหรับรถเกียร์ไม่แนะนำนะครับถ้าเจอตัวเลขตัวนี้ขึ้นเมื่อไหร่ขณะที่เราไม่บิดคันเร่งนะครับเช็คดูก่อนได้เลยนะครับว่าจะเป็นปลั๊กเป็นสายหรือว่าตัว TP ชำรุดนะครับดูง่ายๆจากตรงนี้ได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ